สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดถ้ายังนิ่งเฉยคุณไปลงนรกซะบก.ลายจุดเล่าอีกมุมต้าร์ วันเฉลิมจากกรณีในวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์หรือต้าผู้ลี้ภัยชาวไทยหลังถูกคสช.เรียกรายงานตัวและดำเนินคดีพรบคอมเนื่องจากเป็นแอดมินเพจกูต้องได้100ล้านจากทักษิณแน่ๆซึ่งเป็นเพจเปิดโปงข้อเท็จจริงการเผาเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อปี 53 หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อเย็นวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดแฮชแท็ก save วันเฉลิมขึ้นอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ทั้งยังมีการแชร์คลิปและภาพในขณะที่เขาถูกลักพาตัวในประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยโดยในคลิปดังกล่าวนั้นพบว่ามีการพยายามช่วยของคนแถวนั้นแต่สุดท้ายก็ต้องถอยร่นออกมานายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าความเป็น NGO เราถูกสอนให้ทำงานกับคนที่เดือดร้อนและต้องวิเคราะห์ปัญหาเชิงโครงสร้างให้ได้ว่าปัญหาชาวบ้านนั้นอยู่บนโครงสร้างอะไรและเมื่อทำงาน NGO ได้สักระยะหนึ่งก็จะค่อยๆมองเห็นโครงสร้างสังคมขุดลงไปให้ลึกก็จะเห็นโครงสร้างทางเศรษฐกิจลงลึกไปกว่านั้นก็จะเห็นโครงสร้างทางการเมืองในรอบ10กว่าปีผมเห็น NGO ส่วนใหญ่มุดหัวอยู่ในเซฟโซนบางเกาะกินพึ่งพากับผู้มีอำนาจหวังการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการไม่กล้าแม้แต่วิจารณ์แหล่งทุนวิจารณ์โครงการทางอำนาจที่เชื่อมโยงกับผลประโยชน์ของตนบางสุมหัวกันทำลายระบอบประชาธิปไตยในนามของประชาธิปไตยที่สมบูรณ์กว่าแต่พอประเทศดักดานอยู่ทุกวันนี้คนเหล่านี้ก็เงียบกริบไม่กล้ายอมรับความผิดพลาดของตนเองผมพูดได้เต็มปากว่าคนพวกนี้ขี้ขลาดบางคนแย่กว่านั้นก็คือทรยศอุดมการณ์ต้าร์ วันเฉลิมเป็น NGO รุ่นน้องที่มาจากสายงานเยาวชนเป็นเด็กฉลาดอารมณ์ดีจิตอาสาเปี่ยมไปด้วยความฝันและเขากล้าหาญเขาลี้ภัยทางการเมืองคสช.ยึดอำนาจและถูกอุ้มหายเมื่อเย็นวานนี้ที่หน้าคอนโดในกรุงพนมเปญด้วยชาย 4-5 คนพร้อมอาวุธถ้านักกิจกรรมคนไหนที่กำลังเดือดเป็นแค้นเรื่องจอร์จฟลอยด์แต่นิ่งเฉยในกรณีอุ้มต้าพวกคุณไปลงนรกซะไม่ต้องมาเดินเฉียดผมผมรังเกียจคนแบบพวกคุณขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ